สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆท่าน ทานข้าวทานน้ำหรือยังคะ เช้านี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลก อากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ อากาศมันร้อน ขอทำความสะอาดบ้านนะคะ แม่บ้านไทยสะใภ้ญี่ปุ่น สโหนสาวไทยในญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ ดื่มกาแฟกันหรือยังคะ ชีวิตสโหนก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่น 23 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ชีวิตก็มีความสุขที่ได้อยู่กับลูกๆ และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกสาวของคุณพ่อสมรและคุณแม่จำปีนะคะ ภูมิใจในตัวเอง ไม่ขอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครๆนะคะ ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนค่ะเพื่อนๆ ทำความสะอาดบ้านวนไปวนมาชีวิตหนึ่งวันเดี๋ยวก็จบ เดี๋ยวลูกสาวก็กลับมา ลูกชายก็กลับมา สามีก็กลับบ้านค่ะ